สายแล้วโหโดนแน่เลยวันนี้ สวัสดีครับพี่เฟิร์นเอ้ยมาสายอีกแล้วอ่ะ
อืม
<laughs> พอดีว่ารถมันติดมากเลยอะครับวันนี้ฝนตกน้ำท่วมด้วยอะครับพี่เฟิร์น
วันก่อนพี่มาสายไหนบ่นพี่วันนี้มาสายเองเลยนะ
เอ้ยอุ้ยอ่าผมกำลังว่าจะหาการแก้ปัญหาโดยการซื้อคอนโดใกล้ๆแถวนี้อะครับพี่เฟิร์นพอมีแนะนำไหมอะครับ
มีสิพี่เพิ่งอ่านนะเนี่ยข้อมูลจากศูนย์ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์เขาบอกว่าตอนนี้มีคอนโดมิเนียมในรถไฟฟ้าทำเลทองห้าโซนหลักเลยนะ
อืมมีโซนอะไรบ้างอะครับเนี่ยผมกำลังมองที่จะซื้อแล้วก็จะเก็งกำไรด้วยอะครับ
อาจจะอยู่ด้วยแล้วก็เผื่อขายต่อได้ด้วยใช่ไหมโซนแรกเขาบอกเป็นโซนรถไฟฟ้าสายสีม่วงส่วนโซนที่สองเนี่ยก็เป็นฝั่งธนบุรีบางหว่าเพชรเกษมบางแคซึ่งเส้นนี้เนี่ยก็จะเป็นส่วนต่อขยายของโครงการรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินโซนที่สามเป็นย่านปทุมธานีโซนที่สี่ก็คือพวกราชเทวีพญาไทแล้วก็โซนที่เป็นทำเลทองก็คือสุขุมวิทตอนกลางในไหน
ใช่ อืม
ซึ่งเขาบอกว่าโซนพวกนี้กำลังขยายตัวมีความต้องการสูงนะปัจจัยหลักๆก็เพราะว่าคนสมัยนี้ไม่ค่อยอยากจะอยู่บ้านแนวราบพวกบ้านเดี่ยวหรือว่าทาวน์เฮาส์แล้วเพราะว่าราคามันเริ่มแพงใช่ไหมเขาก็เลยไปอยู่คอนโดมิเนียมกันรถไฟฟ้าเนี่ยก็เลยไปตามเส้นของคอนโดมิเนียมแต่ก็ในทางตรงกันข้ามนะถ้ามีรถไฟฟ้าไปคอนโดมิเนียมก็ขึ้นตามด้วยเหมือนกัน
อืม ไหนๆก็ไหนๆแล้วอะครับพี่เฟิร์นพอจะมีข้อมูลเกี่ยวกับบ้านแนวราบให้ผมไหมครับเผื่อผมซื้อเรือนหอในอนาคตบ้าง
แหมวางแผนไกลนะเนี่ยว่าแต่มีแฟนแล้วเหรอจะซื้อเรือนหออะ
แหม
<laughs> จริงๆก็มีถือว่าเป็นคนมองอนาคตไกลทีเดียวเพราะว่าแนวราบก็น่าสนใจมีห้าโซนหลักเหมือนกันก็คือโซนบางนาพระโขนงสวนหลวงประเวศซึ่งก็ถือว่าเป็นโซนหลักรวมถึงโซนลำลูกกาคลองหลวงโซนบางกรวยบางใหญ่โซนเพชรเกษมหนองแขมแล้วก็โซนพระรามสองเป็นไงมีที่ถูกใจบ้างไหม
ก็มีบ้างนะครับแต่ผมกลัวซื้อมาแล้วขายไม่ออกอะครับโดยเฉพาะคอนโดเนี่ยน่ากลัวมาก
อืม ใช่เลยเพราะว่าเขาบอกว่าปีนี้เนี่ยศูนย์ข้อมูลเขาให้ข้อมูลไว้ว่าน่าจะมีคอนโดมิเนียมเปิดใหม่สักประมาณ หกหมื่น ยูนิตเองเพราะว่าจำได้ไหมก่อนหน้านี้มีมาตรการของภาครัฐที่ออกมากระตุ้นลดค่าธรรมเนียมการโอนการจดจำนองก็เลยมีคนเนี่ยไปซื้อคอนโดมิเนียมในช่วงนั้นเยอะทีเดียวเขาก็เลยไม่กล้าที่จะผลิตออกมาใหม่บรรดานักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เนี่ยก็บอกว่ายังไม่ค่อยอยากจะมีคอนโดใหม่มาเพราะว่าคนเพิ่งซื้อไปอาจจะยังไม่มีเงินที่จะไปซื้อเพิ่มขึ้นไง
โหอย่างนี้ถ้าเกิดซื้อเก็งกำไรก็คิดหนักเลยสิครับพี่เฟิร์น
ก็แต่ก่อนเนี่ยผลตอบแทนของคอนโดมิเนียมที่ไนท์บอกว่าอยากเก็งกำไรด้วยปีนึงประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าปีนี้เนี่ยอาจจะน้อยหน่อยนะอาจจะแค่ประมาณ สองถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เองที่สำคัญถ้าอยากจะซื้อคอนโดมิเนียมเนี่ยต้องซื้อตอนเศรษฐกิจไม่ค่อยดีเพราะว่าเราก็จะได้ต่อรองราคาได้แต่ว่าพอมีคอนโดมิเนียมแบบนี้แล้วเนี่ยถ้าซื้อใกล้ๆก็อ้างว่ามาสายไม่ได้แล้วนะไนท์
อืม อุ้ย
<laughs>